สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเดิมเนาะ ต้มปลานิลป่นครับ โอ้ย บ่ได้เอาสเปรย์มาฉีดประตูนี่ดังแอดอัดนี่นะ หลังจากที่กลับมาจากไปปั่นจักรยานเนาะ เราก็มาทำกับข้าวกินนะครับผม มาถึงก็หุงข้าว เตรียมอาหาร ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ ครับผม ไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ หม้อเตรียมไว้แล้ว กำลังสิเดือดเนาะ ผักสะเดาครับ สะเดา อันนี้คือสะเดา ปลานิล อันนี้คือผัก ยังบ่ทันได้ล้าง <laughs> มะยุมะยะอยู่ นี่นะครับ นี่ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็มีประโยชน์สำหรับร่างกายของเราเนาะ กินผักกินป่น หม้อข้าวกำลังหุงครับ ก็สิประมาณนี้ รอน้ำเดือดแล้วก็สิเอาปลาลงเนาะ น้ำเดือดเอาปลาลงแล้วก็สุก ปลาสุกก็สิลวกผักสะเดานะครับ ไป รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปล้างผักก่อนครับ พี่น้อง ตอนนี้เอาปลาลงไปเลยเนาะ มันเดือด เอ้ย หอมหวนๆ เลย ต้มเปื่อยๆ จักหน่อยเนาะ มาป่นบาดนี้ ป่นก็คือทำน้ำพริกนั่นแหละ นี่ผักชีต้นหอมก็สีเหลืองๆ จักหน่อย เพราะว่าซื้อมาแต่เมื่อวันก่อน ไม่ใช่เมื่อวานนะ เมื่อวันก่อน วันซืนนู่นแหละ เพิ่นว่า อันนี้ก็คือผักเนาะ ผักกาดหื้น ใบหมากถั่วพู ผักกาดขาว ผักกาดตดนั่นแหละเนาะ บ้านเฮาก็ได้ นี่ แล้วก็มีผักสะเดา เดี๋ยวปลาเดือดแล้วค่อยเอาซึ่งมานึ่งเอาผักสะเดา มันจั่งบ่เสียรสชาติเนาะ นี่ ไป รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับมานะครับ ทุกคน เสร็จแล้วเนาะ ผักสะเดาก็นึ่งแล้ว หอม สะเดา นี่ ชีต้นหอม เดี๋ยวสิตำป่นก่อนนะ ทำน้ำพริกกันดีกว่า นี่ เอาก้างมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ซั้นแล้วมันสิปักคอ เน็ตสมอลเล่มี นี่ ตำกันเลย นี่เนาะ บ่ละเอียดบ่หลาย กินผู้เดียว กินคนเดียว เมื่อกี้นี่ลืมกดหม้อหุงข้าว ข้าวก็สุกแล้วเนาะ ผ่านไป 20 นาที เกือบ 30 นาทีพุ้นแหละ ลืมกดหม้อหุงข้าวก็เลยยืดเวลาไปอีก พี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบบ่ได้กิน อ่ะ พอแล้วเนาะ ส่ำนี้แหละ ตำส่ำนี้ บ่ตำหลาย ละเอียดหลาย เหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ไว้กินมื้ออื่น เฮ็ดป่นปลาแบบนี้เด้อ ป่นปลาเด้อ บ่แม่นน้ำพริกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกสิบ่ใส่น้ำหลายปานนี้เนาะ บ่ใส่น้ำต้มหลาย พริกจะเฮ็ดพอแต่อันนี้ อันนี้คือป่น ป่นน้ำ เฮ็ดแล้วก็ล้างโลด นี่ เก็บ ลืมหั่นต้นหอม เดี๋ยวขอหั่นต้นหอมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หั่นหอมก่อน เอาแล้ว เรียบร้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้ คือป่นปลานิลเนาะ แล้วก็สิใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยกันเลย หลายอยู่เด้พี่น้องนะ สีก็สิจืดๆ จักหน่อยเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอแล้ว ตักเบิด กินบ่เบิด เหลืออยู่เด้อ เดี๋ยวสิกินบ่เบิดเนาะ ไปกินข้าวกันเลย สิ 3 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ พี่น้อง เสร็จแล้วเนาะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ คือป่นปลา ผักเนาะ ข้าวเต็มจานเลย นะครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ สำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งมาเห็นนะกะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ กินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ตอนกินจะบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะ เพราะมันสิบ่ค่อยคักปานใดหั้นนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อ สำบายดี สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ